สวิงกิ้งทำไมมีเป็นคี่ทำไมไม่เป็นคู่นะคะ เราคงต้องมาตามติดว่าจริง ๆ แล้วสวิงกิ้งคืออะไร แล้วเซ็กหมู่คืออะไร
แลกคู่ชู้ชื่อแบบที่สองเนี่ย
ค่ะ
ก็มีบุคคลที่สามกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแบบที่สามเนี่ย group sex ซึ่งก็จะมีตั้งแต่สี่คนขึ้นไป
อืมผู้ชายมาเดี่ยวต้องเสียเงินค่าเข้า ถ้าผู้หญิงมาเดี่ยวเนี่ยอาจจะไม่เสียเงินเลย และที่สำคัญถ้าอายุน้อยอาจจะได้เงินติดตัวไปด้วย
เริ่มมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เราก็น่าจะมองว่าเป็นธุรกิจบริการทางเพศ สวิงกิ้งเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นกิจกรรมทางเพศอย่างหนึ่ง
อืม
ที่มีมาตั้งแต่ก่อนปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็อยู่ในอเมริกาในยุโรป
ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
พอหลังปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มาเนี่ยก็อายุก็จะเริ่มมากขึ้น
อ๋อเป็นคุณคุณนั่นแหละที่โตขึ้น
ซึ่งก็คงเป็นกลุ่มนั้นแหละ กลุ่มนั้นที่โตขึ้นมาใช่ฮะหรือ
ค่ะ แล้วมันจริง ๆ มันคืออะไรคะสวิงกิ้ง
ฮะ สวิงกิ้งเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราใช้คำนิยามแบบ ง่ายๆเนี่ยน่าจะบอกว่าเป็นกิจกรรมทางเพศ
อือฮึ ค่ะ
นะครับซึ่งมีกับบุคคลอื่น
อืม
ที่ไม่ใช่คู่สมรสของเรา
อืม
แต่ คู่สมรสของเราหรือว่าคู่ของเราเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย
อืม
และก็ยินยอมพร้อมใจซึ่งเขาก็จะมองว่าแบ่งเป็นอยู่สามแบบนะฮะ
ค่ะ
สวิงกิ้งแบบแรกเนี่ยผมเรียกว่าแลกคู่ชู้ชื่นแล้วกัน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แลกคู่ชู้ชื่นเนี่ยก็หมายถึงว่ามีคู่สมรสสองคู่
ค่ะ
ซึ่งมาแลกมาแลกคู่กัน
ค่ะ
นะครับก็มีกิจกรรมมีส่วนร่วม
ค่ะ
แล้วก็ยินยอมพร้อมใจแต่ว่าอาจจะอยู่คนคนละห้อง
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับอย่างนี้อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะฮะส่วนแบบที่สองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีบุคคลที่สามผมเรียกว่า กองกำลังไม่ทราบฝ่าย
<laughs> ค่ะ
นะครับอาจจะไม่มีไม่มีคู่ของตัวเองนะครับแต่เข้ามามีส่วนร่วมในคู่สมรสนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ส่วนแบบที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า group sex นะฮะเป็นเป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีตั้งแต่สี่คนขึ้นไป
อืม
นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราจะเรียกสวิงกิ้งก็อย่างที่บอกไว้ว่า
ค่ะ
จะต้องเป็นกิจกรรมเพศสัมพันธ์ ที่มีกับบุคคลอื่น
ค่ะ
แต่คู่สมรสเรามีส่วนร่วมด้วย
อืมค่ะ
แล้วก็ยินยอมพร้อมใจ
ค่ะโอ้
ทั้งที่ถ้าไปดูในประเด็นข่าวที่ที่เราไปเจอมาเนี่ย
จำ ค่ะ
มันก็อาจจะมองแล้วมันอาจจะไม่อยู่ในตามคำนิยามเดิมละ
ค่ะ
อาจจะมีการเบี่ยงเบนคงไม่เรียกว่าพัฒนามั้งฮะ
ค่ะเพราะว่าจริง
นะฮะ
ๆ แล้วอย่างที่บอกอะค่ะคุณหมอกฎเนี่ยเขามีการกำหนดกฎไว้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเอาคู่นอนมาเนี่ยก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่ถ้าผู้ชายมาเดี่ยวต้องเสียเงินค่าเข้า ถ้าผู้หญิงมาเดี่ยวเนี่ยอาจจะไม่เสียเงินเลย และที่สำคัญถ้าอายุน้อยอาจจะได้เงินติดตัวไปด้วย เอ๊ะ อย่างนี้มันเป็นสวิงกิ้งหรือว่ามันเป็นบริการทางการเพศอย่างหนึ่งคะ
ครับเราก็คงจะเห็นชัดว่ามันเป็นเรื่อง เริ่มมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เราก็น่าจะมองว่าเป็นธุรกิจบริการ ทางเพศ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไปใช้คำเดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมีลูกค้าต้องถือว่ามีลูกค้านี้เราก็คงต้องมองว่าในกลุ่มพอเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่ละคนที่เข้ามาในกลุ่มนั้นเนี่ยก็คงมีวัตถุประสงค์
ค่ะ เรื่องอย่างนี้
แตกต่างกันนะอาจจะแตกต่างกัน
<chuckles> อ๋อ อ๋อ เหรอคะ
ไปตอบสนองความต้องการคนละแบบก็ได้
อืม
นะครับแต่เราก็คงไม่ได้ไม่น่าจะใช้คำว่าสวิงกิ้งนะแต่ว่าทางทางธุรกิจเขาอาจจะใช้คำว่าสวิงกิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ แต่ว่าอายุน้อยสุด ยี่สิบห้า นี่ถือว่าน้อยจริง ๆ หรือเปล่าคะ หรือว่า ยี่สิบห้า นี้มันพอรับได้เกี่ยวกับเรื่องเพศ มากสุด ห้าสิบ ช่วงอายุที่เข้ามาเนี่ย หลายคนก็กังวลใจว่า โอ้โฮ ยี่สิบห้า มันอาจจะเริ่มเข้าสู่เรื่องเพศ แล้วมาเป็นแบบนี้มันจะมีผลตามมากระทบต่อเรื่องของวิถีทางเพศอื่น ๆ อีกมากมายในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ
คำว่าอายุยี่สิบห้านี่ ผมคิดว่า ถ้าถ้าเรื่องกิจกรรมทางเพศนะนะครับคนอายุยี่สิบห้าก็ถือว่า
ค่ะ
มีวุฒิภาวะแล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าเขามีวุฒิภาวะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติ
อืม
นะครับแต่นี้เรามาดูในเรื่องกิจกรรมเนี่ยก็ต้องมานั่งดูว่า
ค่ะ
ผิดในสามเรื่องหรือเปล่านะฮะ
อืมผิดเรื่อง
ผิดใจ
ผิดใจคู่หรือเปล่า
ฮะผิดทางจริยธรรมไหม
อืม
ผิดทางกฎหมายไหม
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นสวิงกิ้งเดิมๆเนี่ยมันไม่น่าจะ ผิดปกติ
ค่ะ
นะฮะ ถ้าถ้าอยู่ในคำนิยามเดิมแล้วก็
ก็คือมันถ้าเป็นคำนิยามเดิมที่คุณหมอตั้ง บอกตั้งแต่ต้นก็คือคู่ยินยอม แล้วก็ไปมีอะไร แล้วก็คู่เรารับรู้ด้วย ตรงนี้เป็นรสนิยมทางเพศ หรือเปล่าคะ
ก็คงมีหลากหลายเป้าหมายที่ตอบสนองความต้องการลึกๆใช่ไหมครับ
อือฮึแต่ต้องมาดูว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ถ้าอย่างงี้ไม่ผิด เพราะว่ายินยอม
ถ้าสวิงกิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อถ้าตามคำนิยามเดิมๆไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ค่ะ
ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ไม่มีกฎหมายข้อไหนว่าไว้ก็ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
หรือไม่มีคนไปฟ้องร้อง
แต่ถ้าขายบริการทางการเพศนี่
โอ้
ในในทางนี้ผมว่าก็ต้องผิดกฎหมายแน่ๆ
ค่ะ
แต่ผิดศีลเนี่ยคงชัดๆเนาะ
<chuckles> ชัด
ข้อสามเนี่ยนะฮะ
ชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่ามี ไปมีอะไรกับคนที่ไม่ใช่คู่ของเรา
ครับผม
ถึงแม้เขาจะยินยอมก็ตามอะนะคะ คุณหมอคะ แล้วจริง ๆ แล้วเรื่องของการ สวิงกิ้ง เนี่ยค่ะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่าคู่ของเราไม่ได้ตอบสนองทางเพศของเราดีเท่าที่ควร หรือว่ามันเบื่อซ้ำซากต้องการหาความตื่นเต้นในรูปแบบอื่นก็เลยใช้ สวิงกิ้ง มา อันนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่าคะ
ครับก็ผมคิดว่า ประเด็นที่มันทำให้เกิดสวิงกิ้งสวิงกิ้งกันในโลกนี้นะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ก็คงเป็นการหาความตื่นเต้นแปลกใหม่เร้าใจ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการเบื่อเบื่อกับกิจกรรมเดิมๆของตัวเองแต่วัฒนธรรมเขายอมรับได้
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นวัฒนธรรมในกลุ่มเล็กๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นการตื่นเต้นแปลกใหม่ไหมก็น่าจะใช่อย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาทำนอกเหนือจากนั้นจากคุณหมอนิยามไว้ก็คือคู่ของเราเนี่ยไม่เต็มใจละ อันนี้ถือว่าจะทำยังไงต่อคะ หลายๆคู่บอกว่า เอ๊ะ บางทีผู้ชายไปดูสื่อมากมายหลายแบบเลยแล้วก็รู้สึกว่า
ครับผม
เอ้ย อยากลอง อยากทำแบบนั้นบ้าง แล้วสวิงกิ้งหนึ่ง อันเนี้ยหลายคนก็บอก โอ้โห มันอาจจะตอบสนองต่อผมได้อะไรเงี้ย แล้วมาขอภรรยาให้ไปด้วย แต่ภรรยาไม่ยินยอมอย่างนี้จะทำยังไงคะ
อืมก็ต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นจากการที่ตั้งสติดีๆแล้วนะครับว่าเขามาเชิญชวนมาจูงใจเราอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
เขามีอะไรเกิดขึ้นในตัวเขา
ค่ะ
สามีมีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือรู้สึกยังรู้สึกยังไง
ค่ะ
นะครับเราผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะมาเริ่มทำให้เราฉุกคิด
อืม กระตุกเตือนให้เขารู้สึก
กระตุกเตือนตัวเองด้วยนะฮะว่า
เออ
เอ๊ะชีวิตคู่เราเรามีลักษณะแบบไหนอย่างไรแล้วก็คงต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการไปมีกิจกรรมแบบนั้นเนี่ยด้วยด้วยวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะ อ๋อ
ความตื่นเต้นเร้าใจหรืออะไรต่างๆถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราก็คงต้องมานั่งตั้งสติแล้วล่ะว่าชีวิตทางคู่ของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางทางด้านเพศเนี่ย
ค่ะ
มันลดความตื่นเต้นเร้าใจไปตรงไหน
อืม
ก็ผมคิดว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะ
ค่ะ
ที่เราสามารถจะทำให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจ
ค่ะ
โดยไม่ต้องเลือกใช้สวิงกิ้งแล้วแฟนเราก็อาจจะยังเป็นแค่อยากลอง
<chuckles> ค่ะ
ผมว่าพวกนี้เราคุยกันได้เพราะว่าชีวิตคู่ต้อง
พูดคุยกันเยอะๆ
สื่อสารซึ่งกันและกันใช่
ใช่ไหมคะ แล้วถ้าคุณหมอบอกว่ากระตุกเตือนให้เขารู้สึกนิดนึงว่าผลที่ตามมามันมีพิษภัยมากมาย
ใช่ครับ
เรื่องของความเสี่ยงของโรคนี้ก็เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้
มันมีอะไรตามมาจากเซ็กที่มากกว่าสองคนนะคะ
ครับผมว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเลยฮะที่เราจะกระตุกความคิดแล้วพูดคุยกับเขาสื่อสารกับเขาว่า
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีรสนิยมแบบนั้นนะครับก็คือเราก็คงต้องไปมองดูว่าผลข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ
หรือผลกระทบในระยะยาว
ค่ะ
ก็คืออาจจะแบ่งไปในเรื่องของทางกาย
อือฮึ
ทางใจแล้วก็ทางสังคม
ค่ะ
นะฮะทางกายเนี่ยชัดเจนนะฮะเรื่องของการติดเชื้อ
อืม
โอกาสสูงขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
เอ่อถ้ามองว่าสังคมปัจจุบันไปซื้อบริการทางเพศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กับหญิงบริการเนี่ย
ค่ะ อาชีพพิเศษ <chuckles>
โอกาสติดเชื้อ ฮะ โอกาสติดเชื้อก็สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ามีเซ็กกับคนจำนวนมากๆ
ค่ะ
ผมคิดว่าความชุลมุนวุ่นวายเนี่ยเยอะมากนะฮะ
อืม
ไม่ใช่เซ็กหมู่ละอาจจะเป็นเซ็กมั่วนะฮะเพราะฉะนั้น
<chuckles>
โอกาสติดเชื้อเนี่ยจะสูงมากเพราะฉะนั้นต้องคุยกับเขาดีๆเลยฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ผลกระทบทางจิตใจเนี่ยในระยะยาวก็มีอีก
ค่ะ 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 อืม
ในหลายๆคู่ที่ที่มาปรึกษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นผลหลังจากที่มี
เผลอทำไปเพื่อ
เพ้อไปเพ้อไป
เพื่อเพื่อเอาใจสามีอ๋อ
เอาใจเสร็จแล้วก็เกิดคือคือเรียกว่าไม่ได้ไตร่ตรองกันให้ดีถึงความพร้อมความมีวุฒิภาวะความมั่นใจในความรัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับระหว่างคู่เนี่ยถึงสุดท้ายเกิดการระแวงกันขึ้น
อืม
นะครับว่า เธอชอบคนนั้นหรือเปล่าที่ฉันแนะนำ
อ๋อ อ๋อ
ไปแอบคบกันข้างนอกไหม
อ๋อ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าไปมีมีกิจกรรมแบบนี้มันต้องเกิดจากการที่มีวุฒิภาวะ
ค่ะ
มีความมั่นใจในตัวเองสูงและแน่ใจในความรักซึ่งกันและกัน
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสีสันในชีวิตรักมันเริ่มลดทอนกันไป ก็อย่าหาความตื่นเต้นแบบนี้
ครับ
<laughs> สวิงกิ้งหรือไปอาศัยผู้ช่วยนอกบ้านอันนี้ไม่ดีแน่นอน เพราะมันก็จะกลับมาด้วยเรื่องของโรคนี้สำคัญเลย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจ
ครับ
ที่เมื่อรู้หรือว่ารับรู้แล้วมันบางครั้งมันก็รับไม่ได้ แล้วถ้าทำไปแล้วมันกลับมาแก้ไขไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนทำ และที่สำคัญถ้าเกิดคู่ของคุณไม่ยอมรับเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไปนะคะ
ทางสังคมอีกฮะ ครับ
แล้วทางสังคมมีอะไรล่ะคะคุณหมอ
ทางสังคมก็คือเราอย่างนี้ฮะเป็นประเด็นที่เราต้องมาคุยกันในรายการ
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับว่า มันผิดจริยธรรม
อืม
ผิด การยอมรับของสังคมโดยทั่วๆไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็
ค่ะ
ในปัจจุบันก็เบี่ยงเบนไปเป็นในเรื่องของธุรกิจ
อืม
ซึ่งก็ผมคิดว่าอันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับโดยภาพรวมเราคงไม่ได้สนับสนุนให้กิจกรรมนี้สำหรับคนที่ ไม่ได้มีรสนิยม
ค่ะ
นี้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญเดี๋ยวนี้คลิกไปทางอินเทอร์เน็ตก็ต้องดูดีๆด้วย ถ้าเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ย ถ้าไปเจอแล้วก็ตำรวจมาบุกเนี่ย คุณก็เสียประวัติ แล้วถ้าใครรู้คุณก็ต้อง ถ้าหน้าที่การงานดีเนี่ย บางทีมีอับอายกันเลย เสียภาพลักษณ์ในงานที่ตัวเองทำด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเท่าที่รับทราบมานะครับก็มีหลากหลายอาชีพ
เออ มีทั้ง
หลากหลายฐานะ
คนในเครื่องแบบด้วยนะคะ
มีมีหลากหลายนะครับแล้วก็มีอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เพราะนั้นคิดให้ดีก่อนทำนะคะ ความตื่นเต้นทางเพศหาได้หลากหลายรูปแบบนะคะ <chuckles>